คน มีคนบอกว่า พี่มาแบบร้องไห้ทำไมอ่ะ คือพี่จะมาบอกว่า คลิปเนี้ยคือคลิปที่น่าเศร้ามาก และมีคนกดไลค์ตั้งเยอะ คือ พี่คิดไม่ตกอ่ะ จนได้คำถามมาว่า เด็กน้อยเนี่ย ตายตรงต้นไม้ และได้กลายเป็นผีสัมภเวสีที่อยู่ในโรงแรมหรืออะไรก็ไม่รู้ คือจนแม่ของเด็กน้อยต้องมาตามหาเลย บอกว่า ตั้งแต่ทุกคนเนี่ยยังไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้ เรื่องที่มันน่าเศร้าน่าเศร้าอ่ะ เนี่ย จะมาดูนะ เนี่ย คนพิมพ์ตั้งเยอะ ตั้ง 44,000 มีคนอื่นที่สงสารเด็กผู้ชายเหมือนกันนะ คือพี่ก็สงสารนะ บางทีอ่ะ บางทีพี่สงสารมาก คือพี่เป็นเด็กพี่ก็ยังสงสารน้องอ่ะ แล้วคนนี้มันมาร้อง แล้วมันไม่ร้องไห้เลย มันตลกอ่ะ มันไม่ได้ตลกอ่ะ มันจะน่าเศร้าอย่างที่คิดอ่ะ มีคนพิมพ์ตั้งเยอะอะ คือจะให้ทุกคนตั้งสติดีๆก่อน แล้วก็หยุดร้องไห้ แล้วก็เงียบแป๊บหนึ่งนะ ถ้าทุกคนก็ขอพรว่าจะให้เด็กไปสู่สุคติไหม คือมันเป็นเรื่องที่มันจะทุกข์ใจของพ่อแม่ของเด็ก ให้ทุกคนเงียบ 1 ถึง 2 นาที ขอให้ทุกคนเงียบ